กราบนมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะ
เจริญพรโยม
จากการที่มาบวชในครั้งนี้ท่านได้ ประโยชน์จากการบวชในครั้งนี้ มากน้อยแค่ไหนคะ
มากมายนะ จากการบวชครั้งนี้แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยการที่จะได้บวชไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่าย พอความตั้งใจแรกว่าจะบวชปุ๊บเนี่ย ก็เตรียมในเรื่องของการสวด แต่เดี๋ยวนี้โชคดีที่มี YouTube ในการสวดของวัดพระรามเก้าจะนอกเหนือจากที่เคยบวชมา
เจ้าค่ะ
เคยบวชที่ของวัด สายวัดปากน้ำหลวงปู่สด นะ3 ครั้งที่บวชมาก็เป็นลักษณะนั้นพอมาตรงนี้เปลี่ยนใหม่ก็เตรียมตัวเช้าสวดเย็นสวดเช้าสวดเย็นสวดก็พอถึงเวลามาก็ผ่านง่ายไม่ยากเหมือนอย่างที่คิดนะครับแล้วก็ การที่ได้บวชที่วัดพระรามเก้าก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีเพราะว่าในหลวงรัชกาลที่9ท่านสร้างไว้ให้ แล้วเราก็รักพระองค์ท่าน ก็ได้มาตอบแทนครั้งหนึ่ง ซึ่งที่ผ่านมาก็2 ครั้งก็ได้บวชถวายพระองค์ท่านตอน สัตมวาร100 วัน แล้วตอนถวายพระเพลิงแล้วครั้งนี้ได้มีโอกาสก็เลยรีบคว้าไว้ เพราะไม่รู้ว่า เราจะมีลมหายใจอยู่ได้กี่วัน วันนี้เราก็ทำให้ดีที่สุด แล้วก็โชคดีที่โครงการได้จัดไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ที่วัดหินหมากเป้งตรงนี้ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ ดีมากๆแล้วก็มีความตั้งใจต่อนะว่า ยังไม่เคยได้ไปสถานที่ที่พระพุทธองค์ ได้ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานก็ตั้งใจในกลุ่ม สาธรรมิกพระเพื่อนว่าเดี๋ยวปีหน้าเราจะไปกันตอนนี้ก็ อย่างน้อยๆก็3 รูป ที่จะไปกันนะที่เตรียมจองไว้แล้ว
สาธุเจ้าค่ะ
อาจจะมีเพิ่มอีก4 หรือ 5ก็แล้วแต่เราตั้งใจแล้วว่าจะไป อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตไปให้ถึงจุดอ๋อ ครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็ดีมากๆดีเป็นสเต็ป ตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้าย จนเพื่อน พระที่ไปด้วยกันน่ะ อยู่ต่อเชียร์เพราะว่าท่านหมดแล้วท่านเกษียณแล้ว เราก็เลยเชียร์ส่งแรงเชียร์แต่ตัวเราเองยังไม่เกษียณ ต้องเตรียมรับงานทางโลกต้องเตรียมประชุม เดี๋ยวพอสึกปุ๊บสัปดาห์ต่อไปก็ต้องมีประชุมแล้วนะตรงนี้ ต้องขอขอบคุณทางสมาคมนะที่ได้จัดให้มีการ บวชในครั้งนี้แล้วก็จัดต่อๆไปเป็นกำลังใจให้แล้วก็จะเป็นแรงสนับสนุนต่อๆไปแล้วก็ ถ้าไม่ติดขัดอะไร ก็น่าจะได้มาบวชอีกนะฮะเพื่อเติมบุญสร้างบารมีนะอนุโมทนาบุญกับโยมด้วยนะครับเจริญพรนะ
ครับจ้ะ